ทำแล้วชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น วิธีเพิ่มบุญให้ตัวเอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ 12 วิธีสร้างสุขเสริมบารมีให้กับตัวเอง ท่านผู้ฟังคะ ในปัจจุบันชีวิตเรานั้นมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาอย่างมากมาย เราผู้ที่เป็นมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่มีแต่การแบ่งแยก มีการแข่งขัน การต่อสู้ แน่นอนค่ะ บางคนท้อแท้ อยากจะตัดทางโลก เข้าหาธรรมะดูบ้าง การเข้าวัดทำบุญ ทำจิตใจให้สงบ ถือเป็นอีกทางเลือก ที่นอกจากจะทำแล้วได้บุญ สิ่งที่ได้ตามมาคือ ความสงบและมีสติ เรามีเรื่องราวการสร้างบุญบารมีง่ายๆ ที่คุณสามารถเลือกทำได้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง ทำให้จิตใจสงบมีสติ เมื่อมีสติปัญญาก็จะเกิด จะคิดทำอะไรก็ราบรื่น ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 1 สวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆ อย่างน้อยวันละครั้งก่อนนอน อานิสงส์ที่ได้คือ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงาน ก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว แนะนำพระคาถา พาหุงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกันปิฎก เป็นต้น เมื่อสวดเสร็จต้องแผ่เมตตาทุกครั้ง 2. นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 15 นาที หรือเดินจงกรมก็ได้ อานิสงส์ที่ได้คือ เพื่อสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ทั้งภพนี้และภพหน้า เพื่อจิตใจที่สว่าง ผ่อนปลนจากกิเลสปล่อยวางได้ง่าย จิตจะรู้วิธีแก้ปัญหาชีวิตโดยอัตโนมัติ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ไม่มีวันอับจน ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพกายและจิตแข็งแรง เจ้ากรรมนายเวรและญาติมิตรที่ล่วงลับ จะได้บุญกุศล 3. ถวายยารักษาโรคให้วัด ออกเงินค่ารักษาให้พระ ตามโรงพยาบาลสงฆ์ อานิสงส์ที่ได้คือ ก่อให้เกิดสุขภาพร่มเย็นทั้งครอบครัว โรคที่ไม่หายจะทุเลาลง สุขภาพกายจิตแข็งแรง อายุยืน ทั้งภพนี้และภพหน้า ถ้าป่วยก็จะไม่ขาดแคลนการรักษา 4. ทำบุญตักบาตรทุกเช้า อานิสงส์ที่ได้คือ ได้ช่วยเหลือศาสนาต่อไป ทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ขาดแคลนอาหาร ตายไปไม่หิวโหย อยู่ในภพที่ไม่ขาดแคลน ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ 5. ทำหนังสือหรือสื่อต่างๆเกี่ยวกับธรรมะ แจกฟรีแก่ผู้คน ให้เป็นธรรมทาน อานิสงส์ที่ได้คือ พระธรรมทานชนะการให้ทานทั้งปวง ผู้ให้ธรรมจึงสว่างไปด้วยลาภยศ สรรเสริญปัญญา และบุญบารมีอย่างท่วมท้น เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน 6. สั่งผ้าถวายวัด อานิสงส์ที่ได้คือ ผ่อนปลดหนี้ หนี้กรรมให้เบาบาง ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง ครอบครัวเป็นสุข ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพระพุทธศาสนาตลอดไป 7. แบ่งเวลาชีวิตไปบวชชีพราหมณ์ หรือบวชพระอย่างน้อย 9 วันขึ้นไป อานิสงส์ที่ได้คือ ได้ตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างเต็มที่ ได้ผ่อนปลดหนี้กรรม อุทิศผลบุญให้ญาติมิตร และเจ้ากรรมนายเวร สร้างปัจจัยไปสู่นิพพานในภพต่อๆไป ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพุทธศาสนา จิตเป็นกุศล 8. บริจาคเลือด หรือร่างกาย อานิสงส์ที่ได้คือ ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพแข็งแรงช่วยต่ออายุ ต่อไปจะมีผู้คนคอยช่วยเหลือ ไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก เทพยาดาปกปักรักษา ได้เกิดมามีร่างกายที่งดงามในภพหน้า ส่วนภพนี้ก็จะมีราศีผุดพอง 9. ปล่อยปลาที่ซื้อมาจากตลาด รวมทั้งปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตต่างๆ อานิสงส์ที่ได้คือ ช่วยต่ออายุ ขจัดอุปสรรคในชีวิต ชดใช้หนี้กรรม ให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยกินเข้าไป ให้ทำมาค้าขึ้น หน้าที่การงานคล่องตัวไม่ติดขัด ชีวิตที่ผิดหวังจะค่อยๆฟื้น คืนสภาพที่สดใสเป็นอิสระ 10. ให้เงินขอทาน ให้เงินคนที่เดือดร้อน ไม่ใช่การให้ยืม อานิสงส์ที่ได้คือทำให้เกิดลาภไม่ขาดสาย ทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ตกทุกข์ได้ยาก เกิดมาชาติหน้าจะร่ำรวย และไม่มีหนี้สิน ความยากจนในชาตินี้จะทุเลาลง และจะได้เงินทองกลับมาอย่างไม่คาดฝัน 11. รักษาศีลห้าหรือศีลแปด อานิสงส์ที่ได้คือ ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรต หรือสัตว์นรก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครบบริบูรณ์ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง กรรมเวรจะไม่ถาโถม ให้อันตราย ไม่ย่างกลาย เทวดานางฟ้าจะปกปักรักษา 12. ให้ทุนการศึกษา บริจาคหนังสือ หรือสื่อการเรียนต่างๆ อาสาสอนหนังสือ อานิสงส์ที่ได้คือทำให้มีสติปัญญาดี ในภพต่อต่อไปจะเฉลียวฉลาดมีปัญญา ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างรอบรู้ สติปัญญาสมบูรณ์พร้อม ท่านผู้ฟังคะ บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยมีความหวังผล ให้ทานโดยมีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยมุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทานโดยคิดว่า เราตายจากได้เสวยผลของทานนี้ เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เหล่าจตุมหาราชิกา เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์ สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ แล้วยังเป็นผู้กลับมา คืนมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ปุถุชนผู้ใดได้สดับและได้ศึกษาในพระธรรมวินัย ที่ตรัสคาถาได้บัญญัติไว้ จึงจะทราบว่าการวางจิตเมื่อให้ทานดังที่กล่าวมาข้างต้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทานเช่นกัน เมื่อบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก แต่ไม่มีอานิสงส์มาก ปุถุชนผู้ใดสดับ จึงจะทราบว่าศีลห้าเป็นมหาทาน ปุถุชนผู้ใดสดับ พึงให้ทานในเขตที่ให้แล้วมีผลมาก คือในพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตามกาลอันควร อันเป็นการบำรุงตถาคต หรือสาวกของตถาคต สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชม หมดเคราะห์ หมดโศก ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง สุขกายสบายใจตลอดไป ขอให้เทวดารักษา คุณพระคุ้มครองด้วยเทอญ สาธุ